ใครนะครับที่กำลังหารถไซส์ใหญ่นะครับเป็นรถสไตล์ครอบครัว SUV car ประหยัดน้ำมันนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยกับ HAVAL JOLION รุ่น Pro ปีใหม่ไมล์น้อย สภาพแบบนี้น่าใช้ไหมราคาเท่าไหร่ ไปดูกันดีกว่าครับ นี่คือ HAVAL JOLION รุ่น Pro ปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 43,000 โลเท่านั้น warranty เหลือๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะคุ้มครองถึง 8 ปี แบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะ สภาพด้านหน้าเป็นอย่างไรนะครับฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอย grille port นี่เห็นไหมไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับจะบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยแล้วก็ทันสมัยแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับเพราะว่ามีในส่วนของไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ เป็นไฟท้ายรูปตัว T นะครับแล้วก็มีโลโก้ตัวอักษร HAVAL แล้วก็โลโก้ตัวอักษร Great Wall Motor นะครับมีพื้นที่เก็บสัมภาระก็เยอะนะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะนอกจากนั้นนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมคันนี้ไม่เคยมีการทำสีด้านท้ายมาก่อนครับห้องโดยสารภายในครับก็ถือว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนั่งสบายมากๆนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแล้วก็มีปักโลโก้คำว่า HAVAL ด้วยนะเรียกได้ว่าหรูหราน่าใช้งานนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับที่สำคัญคือสภาพแบบนี้หายากมากเลยนะครับคุณผู้ชมอุปกรณ์ครบนะครับมีการ service ศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยครับราคาตอนเปิดตัวนะครับเคยขายอยู่ 939,000 บาท วันนี้นะครับประหยัดได้ถึง 400,000 บาทถ้าใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ